สนับสนุนโดย โรงแรมเขาใหญ่ลำตะคองบูติคโฮเทล
They say an end can be a start. Feels like a barbarian still alive. It's like a bad day never end.
ไปครับ เดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะไปทำโป่งกันนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาในอุทยานแล้วนะครับ ก็ฟ้าอึมครึมนิดหน่อยนะครับ ตอนแรกนึกว่าจะทำไม่ได้เพราะว่าฝนตกเยอะ แต่ว่าตอนนี้แดดออกจนแดดร่มแล้วครับ ก็คิดว่าน่าจะทำได้แล้วเราก็มากันเยอะเลยทีเดียวครับ
Don't you know I'm so tired of it all? I have no terror, these spells. Finding out the secret words won't tell. Whatever it is, it can be named. There's a part of my world that's fading away. You know I don't want to be clever, to be being not superior, to like ice.
ท่านนายอำเภอครับ สวัสดีครับ
อ้าวหวัดดี
โอ้โห นี่ทำกันเยอะแยะเลยนะครับ
ใช่ครับ
ตอนแรกผมคิดว่าจะมีแค่พนักงานนะเจ้าหน้าที่จากวาติกามาช่วย ปรากฏว่านี่มากันเต็มเลย มีทั้งใครบ้างครับ
ก็อย่างนี้ฮะก็มีทั้งข้าการ
ครับ
นะครับวาติกากำนันผู้ใหญ่บ้านและก็ชาวบ้าน
ครับ ขุดตรงไหนก็ได้เหรอครับ หรือว่ายังไงครับ
ก็คือฮะเราจะดูจุดอย่างนี้จุดที่ที่เราจะทำโป่งเนี่ยฮะเราต้องเลือกดิน
ครับ
ดินนั้นนะฮะมันจะต้องเป็นดินที่ที่มีมีเกลือแร่บ้าง
ครับ
ในขณะเดียวกันทำเลที่เราจะขุดเนี่ยเราจะต้องอยู่ใกล้กับแหล่งอาหารก็คือหญ้าแล้วก็พืชอาหารช้าง
ครับ
โป่งเนี่ยก็คือดินที่เค็ม เหตุผลที่เราทำก็เพราะเนื่องจากโป่งธรรมชาติขณะนี้หมด
ครับ
โป่งเนี่ยจะมีมีความสำคัญกับสัตว์โดยเฉพาะอย่างยิ่งสัตว์เนี่ยจะต้องกินดินเค็ม
ครับ
ก็จะเสริมเกลือแร่เสริมกระดูกของเขาให้แข็งแรง
อ๋อครับ
สัตว์ทุกชนิดจะต้องกินทีนี้โป่งธรรมชาติหมดพอหมดเสร็จเนี่ยฮะเนื่องจากสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงเราเลยจึงจำเป็นต้องทำโป่งเทียม
ครับ
ครับ
อย่างนี้นี่เอง รวมๆแล้วเนี่ยครับ ในอุทยานที่นี่เนี่ยมีแหล่งดินโป่งประมาณกี่ที่ครับ
ตอนนี้เราทำไว้สองร้อยกว่าแห่งครับ
โอ้สองร้อยเลย
สองร้อยกว่าแห่งเราต้องทำกระจายตามจุด
ครับ ครับ
นะฮะทำกระจายตามจุดแต่ในขณะเดียวกันนะครับเราก็จะใช้จุดเดิม
ครับ
เพราะว่าถ้าเราจะไปเปิดจุดใหม่นะครับมันจะทำให้กลายเป็นหนมครกแล้วก็จะทำให้ดินเนี่ยเสียก็คือดินจะเค็มไปทุกจุด
อ๋อ ครับ
งั้นเราก็จะทำเฉพาะในจุดที่ที่ที่เรากำหนดไว้
ครับ
งั้นจุดที่เรากำหนดไว้ก็คือจุดที่เหมาะสมสำหรับสัตว์
อืม
และโป่งที่เราทำพอหลังจากเราทำเสร็จ เวลาเราจะมาปรับปรุงโป่ง
ครับ
เราก็จะทำตรงจุดเดิม วิธีการทำโป่งเนี่ยหลังจากที่เราขุดดิน
ครับ
นะครับพอเราขุดดินจนได้ขนาดตามที่ต้องการแล้วเราก็เอาเกลือ
สองวาคูณสองวานี่นะครับ
ฮะใช่ฮะ
ครับ
หลังจากนั้นเราก็เกลือลงพอหลังจากเอาเกลือลงเรียบร้อยเสร็จ เราก็เอาดินกลบ พอน้ำฝนน้ำค้างลงเนี่ย
ครับ
เขาจะชะดินกับเกลือให้เค็ม
ครับ
นั่นแหละฮะ
Please, don't, please, don't, please, if I ever feel better, remind me to spend some good time with you. You can give me your number. When it's all over, I'll let you know.
If I ever feel better, remind me to spend some good time with you. You can give me your number. When it's all over, I'll let you know. If I ever feel
รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แตกต่างหาไม่ได้อิ่มใจ คือเหนื่อยแต่ก็รู้สึกว่าได้ทำบุญได้ทำอะไรเพื่อเพื่อช้างเพื่อสัตว์ป่าเพื่อ สิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ยค่ะ
ดีใจนะฮะแล้วก็ภูมิใจที่ ช้างป่ากุยบุรีวันนี้ไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวนะฮะ
และตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับโป่งของเรานะครับต้องขอบคุณนะฮะพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผมนะฮะขอบพระคุณมากนะครับที่มาช่วยทำให้โป่งสำหรับช้างนะครับถ้าใครสนใจนะครับที่อยากจะมาช่วยเหลือช้างแบบนี้หรือมาทำกิจกรรมแบบนี้ต้องทำยังไงครับท่านนายอำเภอ
ครับก็ถ้าสนใจนะครับก็ติดต่อได้ที่อำเภอกุยบุรีหรืออุทยานแห่งชาติกุยบุรี
ครับ
นะครับท่านสามารถที่จะมาทำโป่งเทียมได้ หากจะมาขุดดินแล้วก็จะหาเกลือแร่ธาตุมาลง
ครับ
หรืออีกแบบหนึ่งถ้าไม่มีเวลา
ครับ
นะครับเราก็จะคิด สามพันห้าร้อย บาทนะครับก็คือ
อ๋อครับ
สามพันห้าร้อย บาทเนี่ยเราก็จะจ้างคนขุดหาวัสดุอุปกรณ์ทั้งหลายแหล่เสร็จ
ครับ
นะครับแล้วก็ท่านก็มาสามารถทำได้สองแบบ
อ๋อสามารถช่วยเหลือได้
ครับ ครับ
นะครับผมนะฮะก็มีหลายวิธีแล้วแต่คนสะดวกแล้วกันนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งกิจกรรมครับที่ทำให้เราได้เข้าใกล้ธรรมชาตินะครับผมแล้วก็ได้ช่วยเหลือช้างไทยครับ
Killing me, what do I really need? All that I need to look inside. Hey, oh, listen what I say, oh. Come back and hey, oh, look at what I say.
ต้องยอมรับนะครับว่ากิจกรรมที่เราจะทำในวันนี้เนี่ยค่อนข้างจะผิดธรรมชาตินิดนึงครับเพราะว่าโดยปกติแล้วนะครับสัตว์ป่าหรือว่าช้างเนี่ยสามารถหาแร่ธาตุเหล่านี้ได้ในธรรมชาติครับแต่ถ้าพูดถึงการผิดธรรมชาตินะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เริ่มต้นจากมนุษย์อย่างเราเนี่ยแหละครับเพราะว่ามนุษย์อย่างเรานะครับบุกรุกป่านะครับเอาป่ามาใช้เป็นพื้นที่ทางการเกษตรมาเป็นพื้นที่อยู่อาศัยนะครับแล้วก็ก่อเกิดมลภาวะมากมายทำให้ธรรมชาติเนี่ยสูญเสียแร่ธาตุเหล่านี้เราก็เลยต้องมาทำกิจกรรมแบบนี้ครับเพื่อมาฟื้นฟูธรรมชาติครับ
พระองค์ท่านรับสั่งว่า ช้างควรอยู่ในป่า เพียงแต่ต้องสร้างแหล่งอาหารให้กับช้างเพียงพอ การปฏิบัติต้องไปสร้างแหล่งอาหารในป่าเป็นแปลงเล็กๆและกระจาย กรณีช้างออกที่ชายป่าต้องให้ความปลอดภัยกับช้าง
วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ผมได้นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับช้างให้คุณผู้ชมได้ชมกันครับและถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้พาคุณผู้ชมนะฮะไปท่องเที่ยวหลากหลายสถานที่อย่างเช่นทุกทีแต่ผมก็รู้สึกชื่นใจครับที่ได้พาคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และก็คืนประโยชน์สู่พื้นป่าให้แก่สัตว์ป่านะครับและก็ธรรมชาติที่นี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับให้แก่ช้างป่ากุยบุรีครับ
That have broken down.
Now you bring it up, I'm gonna ring it up just to hear you sing it out. Step from the road to the sea to the sky, and if you
วันนี้นะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณครับท่านนายอำเภอกุยบุรีนะครับท่านพงษ์พันธ์วิเชียรสมุทรรวมไปถึงวาติการีโซวิลล่ากุยบุรีด้วยนะครับที่เอื้อเฟื้อที่พักและสถานที่ครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีรวมไปถึงพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับที่มาช่วยทำโป่งเทียมในวันนี้ครับหากใครนะครับมีข้อเสนอแนะอะไรนะครับสามารถแนะนำมาได้ครับผ่านทาง Facebook ของเรานะครับที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช วาย ไทยแลนด์ ที วี หรือว่าดูย้อนหลังผ่านทาง YouTube ได้โดย search คำว่าทำไมไทยแลนด์ครับ
Less I know, the more I like to let it go. Hey.